จากภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษ ก่อกำเนิดเป็นภาชนะทองเหลืองที่ประณีต บรรจง มากประโยชน์ใช้สอย แต่ด้วยวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป งานทองเหลืองจึงได้รับการพัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบ ด้วยการผสมผสานภูมิปัญญาแต่โบราณ กับความรู้ในงานช่างแขนงใหม่ สู่ผลงานอันวิจิตรงดงาม แห่งงานทองเหลืองสานที่ทรงคุณค่า วันนี้งานทองเหลืองสานของครูวนิต ธรรมประทีปจึงได้รับการยอมรับว่าเป็นงานศิลป์สูงค่าอีกแขนงหนึ่ง ในอดีต ครูวนิตคุ้นเคยและชำนาญกับการผลิตภาชนะทองเหลืองมาโดยตลอด ตั้งแต่การขึ้นรูป ตีแผ่แผ่นทองเหลืองให้เป็นภาชนะหลากหลายรูปแบบ จวบจนในปีพุทธศักราช 2524 ครูวนิตและครอบครัวได้พยายามคิดสร้างสรรค์ผลงานรูปแบบใหม่ เพื่อรองรับกับความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของตลาด งานทองเหลืองสานจึงถือกำเนิดขึ้น โดยการประยุกต์งานสานภาชนะของไทยโบราณจากไม้ไผ่ กับฝีมือช่างทองเหลืองที่มีความชำนาญมาแต่เดิม จนได้ไปเสนองานที่ห้างส่งออกแห่งหนึ่งในกรุงเทพ และเจ้าของห้างให้ทดลองสานกระจาดตามแบบที่ให้มาก็สานได้สวยงามเป็นที่ชื่นชอบของเจ้าของห้างและลูกค้าเป็นอย่างมาก
ไปขายที่ไหนขายดีมากเลย ขายดีจริงๆไปขายเมืองทองเป็นวันเป็นคันรถนะอย่างกับบุงดุงเนี่ย ขายแล้ว900 พันกว่า
งานทองเหลืองสานหลากหลายชนิด ได้ถูกออกแบบและคิดค้นวิธีการสานผ่านความคิดสร้างสรรค์และใจรักในผลงาน ตะกร้า กระจาด กระบุง แจกัน และกล่องใส่กระดาษ คือผลงานที่ครูวนิตคิดและบรรจงรังสรรค์ออกมาเป็นผลงานชิ้นเอก ซึ่งสามารถแบ่งประเภทของงานได้ตามชนิดของวัสดุที่นำมาทำ คือ ทองเหลือง ทองแดง หรืออลูมิเนียมเป็นต้น ทุกชิ้นงานของครูเป็นความภาคภูมิใจที่ได้คิดและถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานที่ผู้รับพึงพอใจ และสร้างรายได้ให้ครอบครัวรวมถึงชุมชนรอบข้าง เนื่องจากครูวนิช ได้ถ่ายทอดงานช่างทองเหลืองสานให้กับคนในชุมชน จนก่อตั้งขึ้นเป็นกลุ่มหัตถกรรมทองเหลืองสาน และสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างมากมาย งานสานทองเหลืองนับเป็นงานหัตถศิลป์ประยุกต์ที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง อ่อนช้อยไม่แพ้งานจักสานจากไม้ไผ่ ขณะเดียวกันก็ทรงคุณค่าและยังแข็งแกร่งทนทานต่อการใช้งาน ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของครูวนิชกับภรรยา งานทองเหลืองสานจึงกำเนิดขึ้น
ทำสองคนกับป้านี่ มันใหม่มันก็ทำกันนะ2 ชั่วโมงกว่า ทำให้5 ใบ 5-6 ใบ พอทำมาเราก็เขาใส่ขอบงานเก่าๆมันทำลำบากนะไอ้เส้นตอกมันแข็งมันดึงมาลายแยะมันดึงมันไม่ไปมันพลิกดุ้งไปดุ้งมาเป็นปุ่มเป็นปมบานเลยเราทำมาส่งป้าเขาเช็คงานแล้วเขาก็ไม่เอา
ก่อนอื่น ครูวนิชจะเลือกความกว้างและลักษณะของเส้นทองเหลือง ทั้งแบบเส้นแบนและเส้นกลม จากนั้นนำเส้นทองเหลืองมาดึงให้ตึง ไม่หงิกงอ เพื่อให้ชิ้นงานที่สานเสร็จมีความสวยงาม การสานกระจาดทองเหลือง เริ่มต้นจากการก่อหรือขึ้นโครง โดยใช้เส้นแบนนำมาสานขัดกันและเว้นระยะห่างให้เท่ากันจนได้เป็นก้นกระจาด ความประณีตของชิ้นงานจะเห็นชัดเจนมากขึ้น เมื่อนำเส้นกลมมาสานต่อขึ้นจากโครง เรียกว่าการขึ้นรูป โดยนำเส้นกลมสองเส้นเป็นเส้นบนและเส้นล่าง สานสลับขึ้นลงไปพร้อมกัน บนเส้นแบนที่ก่อโครงไว้แล้ว มือที่ชำนาญ มั่นคงเคลื่อนไหวบนชิ้นงานสานเส้นทองเหลือง สลับกันไปกับการปรับขนาดของปากกระจาดให้บานขึ้นเรื่อยๆ จนได้ขนาดตามที่ต้องการ ทักษะในการสานและควบคุมเส้นทองเหลือง ผนวกกับความแม่นยำในการกำหนดขนาดและรูปทรง จะทำให้ชิ้นงานสวยงามได้รูป เมื่อถึงขั้นตอนการทำขอบกระจาด ครูจะพับเส้นแบนตรงปากกระจาดลง และใช้ค้อนทุบให้แน่น เพื่อใส่ขอบกระจาดต่อไป การใส่ขอบกระจาดเป็นการเพิ่มเติมความแข็งแรงของชิ้นงาน เริ่มด้วยการนำทองเหลืองเส้นแบนที่มีความหนามาใส่ ทั้งด้านในและด้านนอกของกระจาด มือที่กำค้อนเขาควายทุบลงอย่างเป็นจังหวะเพื่อให้วงขอบทองเหลืองที่ดัดไว้ได้ส่วนกับความโค้งของกระจาดแล้วนำเส้นควันที่บิดเป็นเกลียวแล้วมาวางลงระหว่างเส้นแบนทั้งสองเส้น จากนั้นจะทำการเนาโดยใช้เส้นกลมมาผูกไว้ชั่วคราวให้รอบปากกระจาด ใช้ลวดเส้นกลมมาผูกขอบกระจาดโดยรอบแบบหัวแมลงวันห่างกันช่องละประมาณ4 เซนติเมตร เมื่อครบรอบปากกระจาดแล้วจึงตัดเส้นเนาออก ทำความสะอาดชิ้นงานให้ได้สีเหลืองสุกใสเป็นขั้นตอนสุดท้าย นำชิ้นงานไปแช่ในน้ำที่ผสมดินประสิวนำขึ้นมาดูสีให้ได้สีเหลืองสุกตามที่ต้องการ และนำลงไปแช่ในน้ำยาล้างสนิมหรือโครมิกซ์ แล้วจึงนำมาล้างด้วยน้ำเปล่า จะได้ชิ้นงานสีเหลืองอร่ามแวววาวดุจดั่งทอง จากนั้นจึงนำไปตากให้แห้ง ผลงานทุกชิ้นล้วนเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจและความรักในงานช่างที่ครูเป็นผู้คิดค้นขึ้น ทุกเส้นของทองเหลืองทุกลายของการสานบ่งบอกความตั้งใจจริงและความมุ่งมั่นที่จะส่งต่อมรดกอันล้ำค่านี้ต่อลูกหลานให้เป็นงานศิลป์แห่งแผ่นดินสืบต่อไป เราขอเชิดชูความรู้ในเชิงช่าง และความภาคเพียรในการรังสรรค์งานศิลป์ชั้นครูทองเหลืองสานของครูวนิต ธรรมประทีป เพื่อให้ลูกหลานไทยได้ซึมซับและสืบทอดให้คงอยู่ตลอดไป